จะเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในประเทศไทยที่บางองค์ต่อไปนี้จะออกสู่สายตาสาธารณะ เป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้ โอ้โหนี่คือสุดยอดของสยามประเทศเลยใช่ไหมฮะ องค์บนนั้นไว้สุดท้าย
ครับ
นะครับเราเอาองค์ข้างล่างนี้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
ข้างล่างนี้มีอะไรบ้าง
ชุดแรกนะครับที่คุณพึ่งแล้วก็คณะได้นำมาให้ชมในวันนี้ครับองค์แรกก็คือพระร่วงหลังลังปืนนะครับเป็นพระจักรพรรดิแห่งพระเนื้อชินนะครับเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีชุดพระเนื้อชินนะครับแล้วก็องค์ต่อมาเป็นชุดเบญจภาคีเนื้อชินเหมือนกันครับก็คือพระท่ากระดาน
ว้าว ครับ
องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์แชมป์ของประเทศไทยองค์ต่อมาก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชแพรครับเป็นพระกิ่งธรรมโกษาจารย์สมเด็จพระสังฆราชแพรครับหายากครับแล้วก็เก่าแก่มากครับผมหลวงพ่อ